สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอเหรียญย้อนยุคนะ เป็นเหรียญออกที่วัดบวรนิเวศวิหารนะเหรียญทรงผนวชนะในหลวงรัชกาลที่เก้านะ เป็นเนื้ออทองฝาบาท คือผมเปิดไฟแล้วมันสะท้อนเลย แสงมันเพี้ยน มันก็เลยต้องยกยกเหรียญขึ้นมาเอียงมาให้ดูว่าเป็นเหรียญ ทองฝาบาทนะ เป็นเหรียญ กระสาบ เหรียญพิมพ์กองกระสาบเนี่ยข้างหลังก็จะมีนี่เขียนอย่างนี้ อันนี้พิธีบูรณะ พระเจดีย์วัดบวรนิเวศวิหาร ในโอกาส มหามงคลเฉลิมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่เป็นเจดีย์ของวัดบวรนิเวศวิหารที่ ข้างๆองค์ พระธาตุบรมเจดีย์นี่ก็จะมี พระไพรีพินาศนะฮะ ของรัชกาลที่สี่ พระไพรีพินาศก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่ามีพุทธคุณทาง ชนะศัตรูคนที่คิดร้ายก็มีอันเป็นไป เป็นความเชื่อนะฮะ เหรียญด้านข้างเป็นอย่างนี้ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็น เหรียญดีนะฮะมีการปลุกเสก
เลย
ตัดไม่ขาดนะฮะขอบข้างตัดไม่ขาด
เดี๋ยวพ่อไปบุรีรัมย์ก่อน วันจันทร์อ่ะ
น่าจะเป็นเหรียญกองกระสาบนะถ้าจำประวัติ
บอกแม่ด้วยเออ พ่อไปบุรีรัมย์
ฟังไม่
รู้แข่งรถ
ผิดนะฮะ
กลับมาก่อน
พิมพ์กองกระสาบ
นะ
เหรียญก็ทรงอย่างนี้เลยครับ คือปั๊มเหรียญก็ทรงทรงผนวด
อ่าโทรบอกเขาแล้วบอกเขาด้วย
เรียนแบบพิมพ์ย้อนยุคนะฮะ
ไปบุรีรัมย์ก่อน
เนี่ยสวยงามมาก ใครพอดีเจอมาก็เลยเอามาแนะนำ เหรียญทรงผนวด ก็เป็นปีย้อนยุคนะ ปีห้าศูนย์ ครบรอบเฉลิม พระพรรษา พระชนมพรรษาแปดสิบพรรษา อายุแปดสิบปีบูรณะ พระเจดีย์บรมวิหาร เหรียญสวยฮะ เป็นเนื้อทองฝาบาท ทองเหลืองนะฮะ ก็มีมวลสารผสมอะไรด้วย ก่อนจะปั๊มเขาก็รีดโลหะอะไรเงี้ยเขาจะมี ส่วนผสมของโลหะ พิธีกรรมก็ไม่รู้ว่าแต่ปลุกเสกที่วัดบวรนิเวศวิหารเนี่ย เป็นเหรียญดีเหรียญหนึ่ง ก็มานำเสนอในมุมของผมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ